สวัสดีทุกคนกันเนอร์อยู่กับพี่โทนอีกแล้ว ตอนนี้คือพี่โทนจะกลับไปเล่นเกมเหมือนเดิม ไม่ใช่แนว piggy ตัวปเตีย อาจจะเป็นแนวหนี พี่โทนนั้นเคยหนีจากหมู่ก่อสร้างมาแล้วแต่ว่าพี่โทนไม่มีเสียงพอดีว่าพี่โทนคุยกับ พี่ยูทูบเบอร์มาเพราะ ตอนนี้คือพี่โทนไม่มีเสียงตั้งแต่ในคลิปแล้วแหละ ก๊อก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  นั่นใครกันแน่เนี่ย เรานั้น เหตุฉุกเฉินเรียบร้อยเราต้องการได้โปรดฉันต้องการช่วยนาย ฉันรู้ว่า แม้นี่เป็นคนต้องชีวิตหรือผู้ติดเชื้อกันแน่นายคือใคร มันก็แค่อย่างนั้นแหละแต่พวกเราต้องไม่มีเวลาแล้ว ว้าวนี่นายมาจากเฮลิคอปเตอร์นั่นเหรอ ใช่แต่ว่าเราต้องให้นายนั้นช่วยหาทางหนีแล้วหาทางหนีก่อสร้างมาแล้วก็ไอ้หุ่นยนต์บ้านั่นน่ะ แต่ฉันพวกเรานั้น พวกเขานั้นอย่างนั้นน่ะและกำลังเป็นผู้ติดเชื้อกำลังนั้นน่ะ หุ่นยนต์บ้านั่นน่ะฉันขอโทษด้วยนะที่ฉันได้ยินน่ะแต่ฉันไม่มีเดี๋ยวนะแต่อย่างนั้นน่ะที่เกิดสาสร้าง และทำมาที่นี่ อ๋อฉันก็รู้ว่าอย่างนั้นฉันคือผู้สร้างตรงนี้แล้วก็ผู้บัญชาการอยู่ตรงนี้และฉันชื่อบิลลี่และฉันนั้นต้องการเงินอย่างนั้นแหละและ การที่พวกเขาคุยกันน่ะและด้วยตัวของฉันเองอ่ะ ด้วยตัวสามารถฉันก็ขอโทษด้วยที่ความยาวของอย่างนั้นน่ะ และฉันก็รู้ว่าฉันต้องให้นายนั้นช่วยและตอนนี้คือเรานั้นไม่มี ยาแก้รักษาแต่เรามียาแก้รักษาห้องใต้ดิน อย่างนั้นเนาะพาฉันไปห้องใต้ดินหน่อยได้ไหมและฉันนั้นโอกาสจะช่วยโทนได้ ตอนนี้เรานั้นต้องเปิดประตูแล้วอ่ะฉันไม่มีทางเลือกการที่โทนนั้นจะกลายเป็นติดเชื้อไม่อย่างนั้นไม่มีเวลาสำคัญแล้วและเราต้องหาทางหนี และโอกาสนั้นเขายังหาอาหารอยู่และก็เบสด้วย นั้นเบสกับโอกัสหาอาหารหน่อยนั้นได้แต่ตอนนี้พวกเรานั้นกำลังจะไปใช้ในนั้นต้องใช้ไฟฉายไปนะเข้ามาเข้ามา <laughs> ไม่ไหว อะไรกันแน่ไม่หิมโอ้หิมะเต็มอีกแล้วเหรอ เฮ้ยไม่ต้องห่วงเลยใครจะไปแคร์กันน่ะและฉันต้องไปของฉัน ก็ อะไรอีกครั้งนี่ชิวนี่เพื่อนรักนายนั้นต้องไปขุดไอ หิมะให้หมดแล้วเรามีโอกาสอย่างนั้นน่ะถึงเวลาสุดท้ายแล้วนะของนาย เฮ้ยได้ฉันไม่เพิ่มหิมะฝนตกแบบนี้หรอก ไปแหละ <laughs> โอเค แสดงว่าพี่โทนั้นผู้ติดเชื้อ โอเค อุ้ย โอ้ชิปปิ้งแล้ว ตัว Tone ได้ ตัวไปดูมันกันนะ เฮ้ยมันออกมาออกมา หาย ไปเลยไปเลย นายฉันรู้ว่านายอยู่ห้องไหนกันแน่ แล้วเดี๋ยวฉันจะไปช่วย โอเค พี่โดนกด skip เฉยเลย ขอโทษ
นายช่วยฉันไม่ได้หรอกแต่ก็ ขอขอบคุณในข้อเสนอ
อืม
MCN Global MV Group
เอาไว้โอ้อ้า อ้า อ้า ชิบเป่งแล้วชิบเป่งแล้วโอ้โห มันก็เดินต่อหน้าต่อตา โอ้ เราพิจิตา เร็วโอเค ชิวเจ๊กี้ นี่มันอยู่ตรงนู้นเนี่ย แล้วแถมก็เก็บยากกว่าเดิมโอ้โหเอ้ยทำได้ไงวะ เอ้ยจะทำได้ไงวะ จะรอดจากตัวอยู่ตรงนี้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เราต้องวนไปวนมาอยู่ใช่ไหม เดี๋ยวชิบ โอเค พี่จะตุย